เริ่มทำออนไลน์นะคะขายของอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากออกมาไลฟ์จังเลยแต่ไม่กล้าเนี่ยจะทำยังไงดีนะคะใช่ไหมว่าไลฟ์เนี่ยเป็น
นะคะ
engagement ที่ดีมากๆเลยที่จะทำให้นะคะคนที่ติดตามเพจเราเนี่ยได้เห็นเราแบบได้เร็วเร็วรวดเร็วที่สุดนะคะไลฟ์เนี่ยก็เลยถือว่ามีอิทธิพลมากๆเนาะแล้วแม้กระทั่งที่ประเทศจีนนะเออเขาบรรจุนะคะการไลฟ์เนี่ยเป็นหนึ่งในวิชาที่จะต้องให้ทุกคนนะเรียนเลยนะคะก็ถือว่าเป็นรูปแบบการนำเสนอแบบใหม่นะคะเรียกว่า real time มากยิ่งขึ้นก็จะทำให้การขายของหรือว่าการนำเสนอเนี่ยมันมีประสิทธิภาพถึงลูกค้าได้เร็วที่สุดนะคะแล้วยิ่งวิถีชีวิตตอนนี้เราเปลี่ยนไปด้วยนะอาจจะต้องเว้นระยะกันนิดนึงนะคะแบบนั้นแต่ยังไงล่ะลูกค้าก็ยังก็ต้องกินต้องใช้นะคะดังนั้นเนี่ยการไลฟ์ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญล่าสุดที่เห็นเนี่ยคือ เค เอฟ ซี นะคือก็แอบเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ย เค เอฟ ซี เขายังต้องแบบออกมาไลฟ์เลยนะทุกคนซึ่งเราไม่เคยเห็นเวอร์ชันนี้มาก่อนนะใครเคยเห็นบ้างเออเอสเองเนี่ยก็เกือบสองปีเนี่ยที่ตอนแรกก็ไม่กล้าไลฟ์นะทุกคนเอก็เขินหรือว่าอายนะก็เลยเอาลูกนะออกมาไลฟ์เป็นเพื่อนนะคะก็เลยจะเข้าใจทุกคนว่าเฮ้ยช่วงแรกเนี่ยมันก็แบบมันก็ต้องเคอะเขินเขินแนะนำนักเรียนไปนะว่าให้ออกมาไลฟ์เถอะเพราะว่า Facebook เนี่ยเขาให้คะแนนนะคะเขาให้คะแนนเราอยู่ว่าเขาจะเปิดการมองเห็นให้เพจนั้นดีหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราไปดูใน Insight เนี่ยนะคะเขาจะเห็นเลยว่าเอ้ยเขาจะมีคะแนนให้อยู่นะหนึ่งคือเรื่องการปฏิสัมพันธ์การแสดงความคิดเห็นในเพจยิ่งถ้าเพจไหนที่มี engagement มีปฏิสัมพันธ์โอ้โหคนกดไลค์กดแชร์ให้ทุกโพสต์ที่ลงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาจะให้คะแนนแล้วก็ให้น้ำหนักกับเพจนั้นดีมากๆแล้วเขาก็จะเปิดการมองเห็นนะทุกคนโดยที่เราอ่ะไม่ต้องยิง ad ว่าได้ค่าโฆษณาฟรีๆนะคะที่ทาง Facebook เนี่ยเขาให้อยู่แล้วถ้าเราไม่กล้ามันอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้อยู่หรือเปล่านะหนึ่งเลยนะคะมันอาจจะเกิดจากบอกว่าเรากังวลกับผลลัพธ์มากเกินไปเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่กล้าลงมือที่จะทำนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยคิดแล้วคิดอีกคิดทบทวนอยู่นั่นแหละว่าเราจะออกมาไลฟ์ดีเปล่าสุดท้ายเราก็เลยไม่ได้ทำอันนี้มันเป็นเรื่องของตัว mindset จริงๆนะทุกคนจนแบบเออวิธีแก้ตอนที่ที่อยากจะแบบทำให้เรากล้าออกมาไลฟ์เลยหนึ่งนะคะเราดูเยอะๆดูว่าเขาไลฟ์กันยังไงเขาทำยังไงแล้วนะคะค่อยๆปรับตัวเองมาเรื่อยๆตอนแรกเราอาจจะตั้งว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ออกมาไลฟ์ก่อนห้านาทีแรกพอต่อมาเราอาจจะไลฟ์สักสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วค่อยๆเพิ่มลูกเล่นเข้ามาเพราะว่าตอนแรกเราอาจจะสู้กับตัวเองอยู่เราอาจจะต้องฝึกตัวเองในช่วงแรกนะคะอันนี้คือเริ่มต้นที่ mindset ของเราเองเราไปคาดหวัง กับตัวผลลัพธ์มากเกินไปนะคะกับอีกอันนึงนะคะนั่นก็คือใครที่มีเพจมาแล้วแล้วก็เคยออกมาไลฟ์แล้วแต่ก็เฮ้ยไม่กล้าออกมาไลฟ์อีกอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้นะทุกคนนั่นก็คือเราห่างหายไปนานเหมือนเวลาที่เราอะออกกำลังกายใช่ไหมไม่รู้ใครกำลังเป็นอยู่หรือเปล่านะคะเหมือนเวลาเราออกกำลังกายอะเฮ้ยตอนแรกเราก็ออกออกดีร่างกายมันก็เริ่มเซตตัวเองแล้วแต่พอเราหยุดออกไปสักแบบ สองอาทิตย์สามอาทิตย์เราเริ่มแบบเอ้ยเริ่มรู้สึกสบายแล้วก็เคยชินนะคะดังนั้นก็เช่นเดียวกันถ้าเราอ่ะของการที่เราเคยออกมา Live แล้วแล้วเราก็ทิ้งช่วงไว้นานๆมันก็จะเกิดความแบบตื่นกล้องอีกครั้งหนึ่งก็เลยนี้นั่นก็คือนะคะ ประกาศไปเลยทุกคนวันนี้นะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะเดี๋ยววันนี้ฉันจะออกมา Live คือ คือถ้าอยู่ดีกดเนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ถูกปะแต่ถ้าเราประกาศแล้วเราอะตั้งตารางไว้เลยว่าทุกวันพุธฉันจะออกมา Live ทุกห้าทุ่มวันพฤหัสฉันจะออกมา Live ทุกวันเสาร์ สี่ทุ่มสามทุ่มฉันจะออกมา Live อันนี้เนี่ยนะคะมันจะเป็นแบบสัญญากับตัวเองแล้วว่าฉันจะออกมาแล้วคนที่เขากำลังดูอยู่เฮ้ยเขารู้แล้วนี่ว่าเรากำลังจะออกมาดังนั้นเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แหละฉันจะต้องออกมามันก็จะทำให้นะคะการ Live ของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะที่แก้เบื้องต้นนั่นคือการที่เรานะปรับ mindset ของเราก่อนว่าเราจะทำยังไงให้เรานะคะมีวิธีการขายแบบ โดยที่เราไม่อยากออกมา Live เราทำได้ไหมการสร้างระบบการขายแบบใหม่ที่ถ้าเราไม่ออกมา Live เนี่ยเราจะทำยังไงให้ให้เราสามารถที่จะมีสินค้าอยู่ในมือเนี่ยเอาออกมาขายได้เพราะอย่างที่คนทราบดีว่าโอ้โหตอนนี้นะจะให้ออกมาโพสต์อย่างเดียวก็ปิดการมองเห็นถูกปะจะให้ออกมาขายตัวตรงๆนะก็ไม่ได้ขายแบบเออหุ่นสวยราคาดีลดน้ำหนักได้ผลรับประกันทันทีคือปิดการมองเห็นแบบทันทีนะคะต้องบอกเลยว่า พี เอส โดนมาเหมือนกัน พี เอส ก็ test ต้องบอกว่าก็ลองทำไปติดแฮชแท็กนั่นนู่นนี่โดนนะคะคือประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงแรกไม่มีการมองเห็นเลยทันที Facebook เขาจะให้ เอ ไอ นะทุกคน เอ ไอ สแกนวิธีที่เราจะมาสร้างระบบการขายเนี่ยมันจะมีอยู่สามขั้นตอนที่ พี เอส อยากจะมาบอกนะคะนั่นคือหนึ่งนะคะเราเปลี่ยนไปดูที่ว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยนะคะเขากำลังมีปัญหาอะไรเขาต้องการอยากรู้อะไรเขาต้องการผลลัพธ์อะไรนะคะที่เขาอยากได้ในการที่เขาจะมา ถ้าวันนี้คุณขายของเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหนึ่งแหละเขาต้องการรู้เรื่องอะไรคะรู้วิธีการดูแลสุขภาพและคุณมีสินค้าหรือบริการอะไรที่จะมาทำให้เขาสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นให้เขาได้ทำคลิปทำโพสต์ได้หมดนะคะถ้าเรายังไม่มา start live เพราะตอนแรก พี เอส ก็เริ่มจากการเขียนบทความก่อนนะคะพอบทความเราเริ่มคล่องมากยิ่งขึ้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นอัดคลิปตามสคริปต์ที่เราเตรียมไว้สุดท้ายก็นำไปสู่การ Live นะคะซึ่งเราวาง step เป็นแบบนี้ได้นะสำหรับเริ่มต้นต่อมาอันที่สองนะการสร้างระบบนะคะกรองลูกค้าของเราเข้ามาระบบในที่นี้คือระบบที่เรากรองลูกค้าของเราก่อนนะคะลูกค้าในที่นี้คือคนที่สนใจเพจเราคนที่สนใจสินค้าของเราการที่เขาจะมาดูของเราเนี่ยคือหนึ่งตัวเนื้อหาตัวคอนเทนต์และคอนเทนต์เนี่ยเป็นตัวกรองที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนที่ พี เอส แนะนำนักเรียนทำก็คือหนึ่งนะคะการออกมาโพสต์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้ลูกค้าสิ่งที่ลูกค้ากำลังต้องการเราทำโพสต์พวกนั้นก่อนนะคะแล้วเราก็มาสร้างระบบว่าโอเคสามารถที่จะมาทักไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Line โอ เอ เองนะคะในการที่จะเก็บลูกค้าในการที่จะกรองลูกค้าที่เขาสนใจในตัวสินค้าของเรา จริงๆนะคะ ต่อมาก็คือการทำตัวเว็บไซต์การติดพิกเซลนั่นคือการยิง ad กลับไปนะคะ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้แบบเฮ้ยเชี่ยวชาญในเรื่องการทำ ad จริงๆแล้วยิง ad ออกไปโดยที่ไม่ติดพิกเซลได้ไหมมันก็ทำได้เนาะแต่การที่จะเก็บลูกค้าแล้วเรากรองด้วยการที่ติดพิกเซลมันจะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้ลูกค้าที่เขาเคยทักคอนเทนต์เราเนี่ยเราก็จะไปเลือกตรงสร้างกลุ่มเป้าหมายนะคะ ที่เขาเคยเข้ามาดู engagement ของเรา ซึ่งมันก็ได้มาจากการที่เราทำโพสต์ที่มีคุณค่าออกไปนั่นเองนะคะ เราก็สามารถได้กลุ่มคนลูกค้าแล้วก็กรองลูกค้านั่นคือการสร้างระบบอันที่สองขึ้นมานะคะ ต่อมาอันที่สามนี่คือการ retarget นะทุกคน การ retarget ในที่นี้หมายความว่าเราจะ retarget นะคะกลับไปในกลุ่มที่เรากรองแล้ว นั่นคือการให้ข้อมูล การให้โปรโมชั่น การให้สิทธิพิเศษนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เรากรองมาแล้ว อันนี้นะคะช่วยได้นะคะ ผลลัพธ์ที่ พี เอส ได้มานั่นคือการที่ พี เอส เอาตัวนี้เนี่ยโมเดลนี้นะคะไป test กับลูกค้าของ พี เอส หรือว่าที่ร้านนั่นคือในส่วนของโรงพิมพ์ของ พี เอส แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้คือมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาทักเยอะมากลูกค้าใหม่ๆนะคะ พี เอส สร้างทั้งสองระบบ หนึ่ง สร้างทั้งในระบบของตัว Line โอ เอ ด้วยเพื่อมาทำการ retarget ลูกค้าด้วยการ broadcast ข้อความสิทธิพิเศษออกไปหนึ่งรอบ ต่อมาที่สอง พี เอส ไปทำตัวโพสต์นะคะ แล้วก็มีการทำ Live ทำคลิปแล้วแชร์ลงในกลุ่มนะคะเออโรงพิมพ์ของเรามีอะไรที่จะไปช่วยเขาได้ มีอะไรที่จะไปสนับสนุนให้เขาแบบว่าเออคุณกำลังมองหาสิ่งงานพิมพ์อยู่ใช่ไหม คุณเออที่อยู่ใกล้ๆบ้านคุณอ่ะ พี เอส ก็ยิงเลือกยิง ad ไปในบริเวณที่เป็นจังหวัดนครสวรรค์และรอบๆจังหวัดนครสวรรค์ให้เขารู้จักร้านเรามากยิ่งขึ้น ปรากฏว่าช่วงนี้นะคะมาทักเยอะมากๆ แล้วเป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่ใช่ลูกค้าฐานเดิมที่ทักเข้ามาอยู่แล้วเวลาที่เรา broadcast โปรโมชั่นออกไป อันนี้มันคือการที่เราสร้างระบบขึ้นมาใหม่ขึ้นมาแล้วการ Live ของเราเนี่ยถือว่าเป็นอีกพอชั่นหนึ่งเลยนะที่แบบเราไม่จำเป็นต้องมา Live ตลอดการขายในระยะยาวนะคะแต่ถ้าเราต้องการที่กระตุ้นการมองเห็นแบบรวดเร็ว เราก็ต้องออกมา Live อันนี้เนี่ยจะเพิ่ม engagement ได้เร็วที่สุด แล้วก็ทำให้เพจของเราเนี่ยมีคุณภาพในสายตาของทาง Facebook นั่นก็คือการออกมา Live ไม่ถนัดเราก็ไปโฟกัสที่การทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มลูกค้าเราจริงๆ มากกว่าการขายนะคะ แล้วค่อยมาสร้างระบบปิดการขายอีกทีนะคะ ด้วยการสร้างระบบ Line สร้างระบบตัวเว็บไซต์ สร้างระบบ engagement กลุ่มลูกค้าที่ใช่นะคะ แล้วก็ค่อยมาการทำการยิง ad หรือการ broadcast ในส่วนของ Line โอ เอ ไปอีกครั้งในกลุ่มลูกค้าที่เขาสนใจสินค้าเราจริงๆนะคะ นี่คือระบบปิดการขายที่ พี เอส จะเอามาแนะนำให้ทุกคนเอาไปสร้างนะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยไม่กล้าออกมาหน้ากล้องนะคะ ไปปรับ mindset ก่อนอย่างที่บอกว่าเราอาจจะเป็นมือใหม่เราอาจจะกังวลกับผลลัพธ์มากเกินไปจริงๆแล้วมันไม่มีอะไร สำหรับใครที่มีเพจอยู่แล้วแล้วอยากออกมา Live แต่ก็เออเดี๋ยวไว้ก่อนวิธีแก้นั่นก็คือนะคะ ประกาศโพสต์ไปเลยว่าเราจะออกมาเวลานี้ทุกวันนี้นะคะ แล้วมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเหมือนมีคำมั่นสัญญากับคนที่ติดตามเพจใช่ไหมแล้วเราก็จะออกมานะคะนั่นก็คือเป็นการกระตุ้นตัวเองนะคะ ให้มีวินัยในการที่จะออกมาทำ Live มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะต่อมาอีกอันนั้นคือการสร้างระบบการขายแบบใหม่ที่เบสบอกว่ามันจะมี สาม ขั้นตอน หนึ่ง ก็คือการสร้างระบบคุณค่าของตัวคอนเทนต์นะคะ ต่อมาสร้างระบบปิดการขาย และอันที่ สาม ก็คือการ retarget กลับไปนะคะ ไม่ว่าจะผ่านระบบการ Line โอ เอ ก็ได้ หรือสร้างระบบในการทำเว็บไซต์ สร้างกลุ่มลูกค้ายิง ad กลับไปนะคะ ช่วยได้ทั้งหมดนะ ให้ตัวแบบไฮไลท์เลยนะ ตาม พี เอส ได้ที่ Facebook นะคะ แฟนเพจที่ชื่อว่า Coach S Online Shortcut นะคะ สอนสร้างธุรกิจบนออนไลน์นะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าอยากจะสร้างรายได้เพื่อให้กับครอบครัว อยากจะเพิ่มกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งให้กับตัวเอง เพื่อไปทำตามความฝันนั้น พี เอส เชื่อเลยว่าสำคัญอยู่ที่การลงมือนะคะ สุดท้ายเนี่ยเราเอาชนะใจตัวเองได้อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม พี เอส แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์นะก็ทักไปได้ที่ at online shortcut นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ